ต้องเดินเข้ามาลงเขาก็ได้
ค่ะพี่น้องบรรยากาศ
กราบเรียนไปยังคณะกรรมการเลยนะครับหากว่าท่านพร้อมแล้วก็กราบเรียนท่านเข้าสู่หลังเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานครับเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จก็จะเป็นหน้าที่การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหากว่าตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงก็กราบเรียนท่านเข้าสู่หลังเวทีเลยครับผมขอบคุณครับ
ทางเข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แน่นเอียด นี่คือบรรยากาศของ งานสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้องค่ะ ไปหลักไปข้างหลังเหรอ
ครับจะมาไปไหม
ไม่
เดี๋ยวผมมา
ไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวจะเอามา
เออ บรรยากาศข้างหน้าเนาะค่ะข้างหน้างานบัตรประมาณบัตร120ค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลบุรีรัมย์นะคะมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะแล้วมาให้กำลังใจอีหลาหน่อย คนนอกอะเยอะนะคะเนาะ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะคะพี่น้องค่ะ รอเจ้าภาพเปิดงานค่ะพี่น้องหลังจากปัดเจ้าภาพเปิดงานก็คือ ทำการแสดงเลยนะคะเนาะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอก ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มาให้กำลังใจทีมสาวน้อย ทุกคนนะคะเด้อ อาจจะเดินทางไกลเมื่อวาน300กว่ากิโลนะคะ อาจจะมีเหนื่อย หลายๆอย่าง เนาะค่ะเนาะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะเด้อ
ชื่อ
คนเริ่มหลายแล้วค่ะ
พี่น้องนะครับเรียนเชิญภายในได้เลยนะครับตอนนี้ถึงเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับไปยังท่าน
คนกำลัง
กำนัน ตำบลสี่เหลี่ยมนะครับพร้อมด้วยคณะผู้ใหญ่บ้านนะครับแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรหรือทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้าอยากจะร่วมนะครับเชิญหลังเวทีตอนนี้ได้เลยซึ่งตอนนี้ทางเรียนอะไรต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบนะครับได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับครับอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีครับนักแต่งเพลงชื่อดังนะครับพี่น้องทางบ้านสี่เหลี่ยมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยมขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ มันนี่นายอำเภอพระเจ้าสิมาสิรอนายอำเภอ คุณมานั่ง ท่านนายอำเภอท่านปิ๊กยังไม่มา ตอนนี้นะครับเพราะเวลารอไม่ได้ ขอเชิญ คุณสราวุฒิสุประโคน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยม คุณพลกฤษ เพ็งประโคนกำนันตำบลสี่เหลี่ยมขึ้นมากล่าวอะไรกับพี่น้อง เล็กน้อยวันนี้มาหลายหมู่บ้านหลายตำบลมากสุรินทร์ก็มีประโคนชัยบุรีรัมย์อ่ะ เรียนเชิญครับอยู่ไหม ในช่วงที่รอกำนันกับนายก พบกับศิลปินคนหนึ่งกำลังเป็นเน็ตไอดอลเลยนะครับขั้นเวลาสักสองงานเพลงนะครับ อันนั้นก็คือเขาเรียก พบกับจ่าสิบเอกหญิง คืออย่างนอกแบบกูลืม สุนิสา หรือ น้องหลังนะครับหลายคนเคยเห็นนะครับน้องหลังพร้อมแล้วขึ้นมาเลย เขาเป็นเพื่อนกับเสียโทน วันนี้นะครับขอบคุณ
นะคะพี่น้องคะ
ที่เราได้ดูหมอลำวันนี้เพราะว่าเสียตูเสียโทน อาจารย์สอนเป็นคนประสานงานกับ
คนหลั่งไหลเด้อพี่น้องจ้า
ลงโทยงมณี ก็เลยได้ดูกันนะครับ ปกติหาคิวยากมาก ขอเชิญ น้องหลังสุนิสาครับ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ดูน้องสอไปก่อน
นี่ค่ะความฮักความแพงนะพี่น้องค่ะ บรรยากาศข้างนอกค่ะ
ให้ท้ายบ้านคงปูนหลายเลย
คนเยอะมาก
มันขกลังกา โอ้ แปลกนะบ้านสี่เหลี่ยมนี่เป็นบ้านเขมรนะ มาดูเขมรดูหมอลำกัน เชิญครับระวังตกนะ ขอเสียงปรบมือน้องหลังสุนิสาครับ
สวัสดีค่ะ
รับใช้สองเพลงนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลย
ป้าดเถอะ
เป็นทหารเลย
เวทีใหญ่มากตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้
ระวังตกหัวสัตว์ รับดีๆจ้ะ ยืนรอมองเร็ว เดี๋ยวรับมาไล่แถวแฟนๆ นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ จ่าสิบเอกหญิงสุนิสาหรือน้องหลังสุนิสาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีพ่ออีพ่ออีแม่บ้าน
บรรยากาศพี่น้องค่ะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
เอาให้ใจกันด้วย
โอ้ยเป็นน่า
ค่ะ
ประทับใจ ประทับใจให้
เมียนค่ะ
ผู้จัดเนาะพี่น้องค่ะ
อืมตอนนี้อยู่ประจำกรมดุริยางค์ทหารบกนะคะ อันไหนก็แม่ ยังว่าคือหูบดีเนาะบัดนี้
คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเจ
กรมดุริยางค์ทหารบกจ้า
ช่องบุมี่เจโอท Official ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
กรมบกกับทหารบกกรุงเทพเนี่ย